บางทีไอ้พวกคอมเมนต์ควายเนี่ยเออมึงไม่คิดเลยว่ามึงจะพิมพ์อะไรเข้ามาเนี่ยเออเพราะกูนั่งพูดตรงนี้พูดได้ไงกูก็เลยต้องนั่งพูดอยู่ตรงนี้ เออแต่ว่าถ้าเกิดกูแม่งเป็นนายกกูรับประกันว่าเขมรจะไม่กล้าซ่า กูจะทำให้แม่งหุบปากด้วย เออเห็นไหม ไอ้แจ๊แล้วกูยังเห็นไอ้พวกโลกสวยอีกนะมีคนนึงอ่ะหน้าตาสวยๆเนี่ยที่ออกคลิปมานะ ดัดจริตจีบปากจีบคอสวยใสแต่ไร้สมอง นะครับ มันมาหาว่าไอ้พวกที่เรากำลัง ปลุกระดม ให้คนไทยลุกขึ้นปกป้องสิทธิ์ของประเทศเราเองนี่กลายเป็นเรื่อง อะไรครับ กระหายสงครามซะอย่างนั้น มึงโดนเขาเขกกระบาลอยู่เนี่ยมึงยังจะเสือกจะโลกสวยยิ้มให้เขาอีกเหรอครับ ใช่ไหม ก็เลยว่าเออกูงงกับพวกมึงจริงๆนะพวกมึงนี่จะโลกสวยไปถึงไหน นะครับ วันนี้นะครับ ผู้คนลำบากยากแค้น เศรษฐกิจแย่อันนี้ไม่เถียง ก็เพราะเรามีผู้นำประเทศที่แม่งเฮงซวยไง ใช่ไหมแต่วันนี้นะไอ้ปัญหาเศรษฐกิจก็เข้าใจอ่ะมันวิกฤต แต่ที่มันวิกฤตกาคืออะไรครับมันกำลังมีศัตรูมาลุกลานเจ้าดินแดนเรา ใช่ป่ะ เราขาดทุนเราเสียเงินเนี่ยนะ นะเราเศรษฐกิจแย่เนี่ย เราสามารถกอบกู้ได้ ใช่ไหม เรา ขาดทุนจากการทำธุรกิจเราก็ยังสามารถ ทวงคืนได้ แต่เราเสียแผ่นดินไปแล้วมึงจะทวงคืนยังไงตอนนี้ และเรื่องของเรื่องมันไม่มีความจำเป็นอะไรเลยนะที่เราจะต้องเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียว จริงป่ะแล้ววันนี้นะประเทศไทยกับไอ้เขมรเนี่ยมันก็อยู่ดีมีสุขกันดีเนี่ยก็ต่างคนต่างทำมาหาแดกไปเนี่ย แล้วเป็นขึ้นมาอยู่ดีมันลุกเลื่อนขึ้นมาจะมา ลุกล้ำดินแดนกู ใช่ไหมปราสาทไอ้ตาควายตาเหี้ยอะไรเนี่ยแม่งก็อยู่เป็นของประเทศไทยมาต้องนานแล้วมึงมาอยากได้เหี้ยอะไรตอนนี้ ใช่ไหมกูเนี่ยอยากได้นครวัดกูคืนบางทีกูจะต้องเก็บไว้ในใจเลย เพราะไม่อยากให้มันอะไรเกิดความวุ่นวาย ไม่อยากให้เกิดความขัดแย้ง นะครับไม่อยากให้เกิดสงคราม เออใช่ไหม ดังนั้นมึงดูที่ว่าสิ่งที่กูเสียให้มึงไปเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าที่มึง กำลังอยากได้ตอนนี้อีก แล้วมึงก็ได้ไปเยอะแล้วนะครับ เออ แล้วอยู่ๆจะมาเอาเพิ่มได้คืบเอาศอกไอ้สัตว์เพราะนั้น การที่กูลุกขึ้นมาว่าเฮ้ยวันนี้นะ นโยบายประเทศเรามันผิดพลาดหรือเปล่าวะ เรามีกองทัพอันดับยี่สิบห้าของโลกถูกประเทศที่มีกองทัพอันดับร้อยกว่าแม่งกวนส้นตีนเนี่ย ใช่ไหมดังนั้นมึงไปโลกสวยไกลส้นตีนกูหน่อยนะกูไม่ใช่คนโลกสวย วันนี้แม่งคนไทยเป็นอะไรกันวะ ดัดจริตไม่เข้าเรื่อง เออ ก็ผมก็ยกตัวอย่างให้ฟังที่เข้าใจง่ายมากเลยวันหนึ่งมีจิโกมายืนหน้าบ้านแล้วหินขว้างเข้ามาในบ้าน ไอเราจะออกไปลุย มีคนในบ้านบอกเอ้ยอย่าไปอย่าไปรักสงบเจรจากับมันก่อนจะเจรจาอะไรเหี้ยมันอยู่เต็มหน้าบ้าน ใช่ไหม อืมดังนั้นไอ้พวกดัดจริตทั้งหลายแหล่นะ มึงจะกินหญ้าก็กินไปแต่ไม่ต้องมาชวนคนอื่นกินด้วย แล้วก็ไปโลกสวยไกลๆส้นตีนไป วันนี้นะครับ ประเทศเราเนี่ย แม่ง ผมยังมองไม่เห็น อนาคต นะแล้วก็ผมก็ดูนักการเมืองไทยทุกคนนะครับ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะครับแม่งชอบหงอยเขมรไม่รู้เป็นไง แม้กระทั่งไอ้พรรคประชาธิปัตย์ ใช่ไหมสมัยที่ ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เป็นนายกก็เช่นเดียวกันนะ อันนี้ต้องพูดแล้วต้องพูดให้หมดทุกคนเดี๋ยวมันจะหาว่ากูแม่งโจมตีแต่เพื่อเพื่อไทย ไอตอนประชาธิปัตย์นะครับมีคนไทยมีสส มีชาวบ้าน นะครับ ไป ดูพื้นที่ ว่ามีการถูกบุกรุกโดยเขมรเนี่ยนะ แล้วก็ นำโดยพี่วีระแล้วก็ไอ้สสคนหนึ่งครับที่เป็นเพื่อนอภิสิทธิ์ผมไม่อยากจะจำชื่อมันครับ ไปถึงตรงนั้น ก็ถูกทหารเขมรจับกุม หาว่าเราไปบุกรุก ไอ้รัฐบาลแทนที่จะปกป้องประชาชนของตัวเองแล้วก็ยืนยันว่าตรงนั้นไม่ใช่พื้นที่บุกรุก เสือกไปบอกให้เขาสารภาพอีก นะครับ ไอ้เขมรก็บอกว่าถ้ามึงสารภาพว่าบุกรุกดินแดนกูกูจะปล่อยตัวมึง ใช่ไหม อ่าไอ้สสนั่นก็รีบสารภาพก็ได้ปล่อยตัวกลับมา มีพี่วีระกับคุณลาตีนะ ที่ไม่ยอมรับว่าบุกรุก ยืนยันว่าตรงนี้เป็นแผ่นดินไทยก็เลยติดคุกเขมรไปต้องนานมาก และรัฐบาลของอภิสิทธิ์ก็ไม่เคยคิดที่จะใช้การช่วยเหลือ ถ้าเป็นกูนะส่งทหารบุกชิงตัวคืน มึงยอมได้ไงให้เขามาจับคนไทยถึงในดินแดนไทยอ่ะ มึงยอมรับเหรอว่าตรงนั้นเป็นดินแดนของเขมรอ่ะ ใช่ป่ะแต่นั้นวันนี้ผมไม่ได้ด่าแค่พรรคเพื่อไทยผมด่าทุกคนนั่นแหละครับ เออ วันนี้นะผมรู้สึกว่าคนไทยนะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นระดับนักการเมืองระดับใหญ่ๆเนี่ย มันกูรู้มันกลัวเขมรเหลือเกิน เออใช่ไหมแล้วจะดูด้วยหลังๆเนี่ยไอ้หุ่นซวยเนี่ยนะแม่งรู้จะกลางไม่เข้าเรื่องนะ ทำไมมึงไม่เคยสำนึกในบุญคุณเลยว่าในอดีตนะครับเราคือเพื่อนบ้านที่ดีนะ สมัยก่อนที่เขาสู้รบกันเราก็ ให้ที่พึ่งพิงนะครับใครที่หนีภัยสงครามมาเราก็เลี้ยงดู ผมอยู่ชายแดนผมรู้ดีว่าเออนะครับเราต้องเอาอาหาร เอาอะไรไปส่งให้เขาดูแลนะครับ อยู่ที่ชายป่า เพราะว่าเขาโดนมีการสู้รบชาวบ้านหนีเข้ามาเต็มไปหมด เห็นไหม ไม่ต้องแล้วละไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นลูกฮุนเซนเนี่ยนะ ได้ไปเรียนโรงเรียนเวสต์พอยต์เนี่ยก็ใช้โควต้าประเทศไทยไปนะ ประเทศไทยเนี่ยมีโควต้านะให้นักเรียนไปเรียนที่โรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์นะซึ่งเป็น ในระดับสากลเนี่ยยอมรับว่าเป็นอะไร เป็นสถาบันการทหารที่ มีเกียรติอันดับสูงมาก นะใครได้จบจากเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์เนี่ยโอ้โหแม่งโคตรเท่ นะไอ้คุณมาเน็ตเนี่ยนะครับก็ได้โควต้าไปในนามของรัฐบาลไทยนะ แล้วก็กลายเป็นคนเขมรคนแรกที่ได้เรียนโรงเรียนเวสต์พอยต์ แล้วดูมึงยังมาพูดแบบนี้กับประเทศกูเนี่ยนะ ไอ้กูพิษชัดๆ เจ็บใจไหมล่ะพี่น้อง ไอ้เราเนี่ยมันโลกสวย อยู่ดีๆมาชวนเราไปขึ้นศาลโลกมันเป็นส้นตีนอะไรอ่ะ เออมันเป็นส้นตีนอะไรถึงต้องไปขึ้น ศาลโลก ก็อยู่ดีๆก็อยู่ดีๆก็ต่างคนต่างอยู่มันก็ดีอยู่แล้วอ่ะ ไอ้ประเด็นขัดแย้งเนี่ยนะ แม่งใครเป็นคนจุดขึ้นมา เออแล้วแม่งเราโดนขนาดนี้แล้วมึงแยกกูเฉยเลยนะพวกมึงยังโลกสวยอยู่สันติภาพสันติสันติภาพพ่อมึงเนี่ย ถ้าเขาอยากมีสันติภาพเขาจะหาเรื่องมึงเหรอ ใช่ป่ะ เขาไม่ได้มีท่าทีเลยว่าต้องการสันติภาพเขาไม่ได้มีท่าทีแห่งความเป็นมิตรเลย แต่มึงก็ยังโลกสวย อ๋อ นั่นดัดจริต ถ้ากูมีผู้นำประเทศส้นตีนแบบนี้กูไม่มีดีกว่า แล้วยังจะมีนะไอ้เหี้ยเห็นไหมเห็นเหลี่ยมมันไหม มันไม่เคยบอกเลยว่ามันจะถอยไม่เคยคิดจะถอน มันแค่ปรับกลยุทธ์ใช่ไหมพวกมึงตีของน้องเปล่าดีใจกันไปไงหน้าแหกเป็นแถวๆไง แหมอีนั่นก็รีบเคลมแล้วเป็นผลงานในการเจรจาส้นตีนนะตอนนี้เป็นไงอ่ะหน้าแหกเนี่ย ใช่ป่ะ ก็มันก็ยืนยันว่ามันไม่ได้ถอนมันแค่ปรับกลยุทธ์ เป็นไงไอ้พวกที่แม่งโอ้ยเอามาเป็นผลงานต้องรีบขอบคงขอบคุณเนี่ยเขาก็รู้พวกมึงแม่งขี้ขลาดขี้บนหัวอ่อนแอ นะครับ กูงงมากเลยนะเมื่อวานนี้โอ้โหที่มีแบบแหมบรรดาไอ้พวกนักเคลมทั้งหลายแหล่เนี่ยไอ้จัดไปทำงานประกันไป รู้สึกเคลมเก่งเหลือเกิน เออ โอ้ยจะไม่ได้ขอบคุณเขาหรือไงมึงรีบมาเสนอหน้าเสนอออกสื่อ เคลมเอาผลงานกันยกใหญ่แล้วเป็นไงกูบอกแล้วไม่เชื่อมันไม่เชื่อเชื่อใครไม่เชื่อเชื่อเขมร วันนี้ มันไม่มีความจำเป็นอะไรเลยครับ ที่ต้องให้ราคา นะครับสร้างมานะครับ มันต้องโดนสั่งสอนบ้าง แล้ววันนี้นะครับนะคุณรู้ว่าคนไทยเจ็บปวดกันไหนที่จะต้องเสีย พระตะบองเสียมาราชศรีโสพล ประจันคีรีเขต เราเสียดินแดนเหล่านี้ ให้กับเขมรไป ทั้งที่เราไม่ได้เต็มใจเราถูกปล้นไป อันนี้คือความเจ็บปวดที่อยู่ในใจคนไทยมาอย่างยาวนาน แต่เราก็ยินดีให้มันจบลงไปโอเค นะครับวันหนึ่งไม่พอเรายังเสียเขาวิหารอีก ใช่ไหมเสียเขาวิหารแต่ไม่ได้เสียดินแดนรอบเขาวิหารไปอีกเย็ดแค่ นะเรานี่แม่งโดนลุกลามมาโดยตลอดนะ เราอยากอยู่อย่างสงบเราไม่เคยมีเราเคยมีครั้งไหนบางทีเราไปลุกลานเขาไหนใครช่วยบอกเนี่ยว่ามีไหมที่ว่ามีคนไทยเขาไปลุกลานเขา เออ แต่ว่าเราไม่เคยเลยฉะนั้นวันเนี้ยมันมาถึงจุดขีดสุดแล้ว คนที่แม่งรู้ประวัติศาสตร์เนี่ยมันเจ็บปวด ผมนึงต้องแหกปากเลยเฮ้ยวันนี้ยอมไม่ได้แล้วนะจะต้องสั่งสอนมันบ้างแล้วไหนๆก็จะทะเลาะกันแล้วเนี่ย มึงจะมาเกรงใจกันก็เอาสินสมบัติของเราคืนเด็ก ก็ดินแดนมันชัดเจนอยู่แล้วมันคือดินแดนของเราอ่ะ เออใช่ไหม แล้วเราต้องเอาไอ้เนี่ยดินแดนของเราคืนวันเนี้ย แล้วก็ตัดปัญหาจะได้จบจบไปทันที ไอ้ได้เกาะกงกูไปเนี่ยไอ้เกาะกงเนี่ยมันคือจังหวัดประจันคีรีเขตของไทยชัดเจนเนี่ย วันหนึ่งมึงจะมาเอาเกาะกูดกูอีก เพราะอะไรล่ะเพราะวันนี้การสำรวจแล้วว่าในอ่าวไทยเนี่ย มีทรัพยากรธรรมชาติมหาศาล ไอ้เหลี่ยมแม่งพูดเต็มปากเต็มคำได้ไงว่า พื้นที่ทับซ้อนในอ่าวไทยมันไม่มีหรอก ในอ่าวไทยมันก็ชื่ออ่าวไทย สมัยก่อนมันคือของเราทั้งหมดนะ แต่วันนี้ที่มันมีไอ้พื้นที่แพมๆมาเกยว่าอะไรก็เพราะแม่งเราเสียไอ้นี่ไปไงเกาะกงไปไงดินแดนเราก็เลยเปลี่ยนเห็นไหม เออแล้ววันนึงมึงแม่งครับอีนางยกเนี่ย ที่พูดถึงเรื่องไอ้ทรัพยากรใต้ทะเลแล้วจะแบ่งปันกันเนี่ย คนก็ก็ค้านว่าเราจะเสียเกาะกูดมันก็ยังหน้าด้านพูดอีกนะว่าเราไม่ได้เสียเกาะกูด เพราะเส้นเขตที่เขาลากเนี่ยเขาลากอ้อมเกาะกูดให้เรานั่น มึงดูดิมีนายกแบบนี้โคตรเจ็บปวด แต่นั้นวันนี้ผมไม่มองว่าเขาเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะเรามองเขาคือผู้ลุกลาน เออใช่ไหม เราต้องเอาดินแดนเราคืน มันถึงเวลาแล้ววันนี้ทะเลาะก็ต้องทะเลาะสิ มึงซื้อเครื่องบินซื้อรถถังมาเต็มไปหมดมึงจะซื้อมาทำไม ถ้ามีรถถังเต็มบ้านในเมืองมีเครื่องบินเต็มบ้านในเมืองไม่รู้กี่ฝูง แล้วมึงยังถูกเขารังแกเนี่ย ก็ไม่ต้องซื้อมากหรอกเอามาจุดบ้องไฟเล่นดีกว่า